แต่ชิง วันนี้เราพาเพื่อนๆมาเที่ยวที่ East Sussex UK กันจ้า เราอยู่ที่ Herstmonceux Castle ค่ะ ชื่อเหมือนฝรั่งเศสเลยใช่ไหมคะ ที่นี่เป็น castle ที่สวยงามที่หนึ่งเลยจ้า เราอดที่จะแวะเข้าชมไม่ได้ เห็นภาพปุ๊บตัดสินใจมาทันที แต่น่าเสียดายที่วันนี้เขาปิดไม่ให้เยี่ยมชมข้างในค่ะ แต่ถ้าเห็นข้างนอกก็สวยงามมากๆแล้วค่ะ เป็นปราสาทที่แปลกตาอีกที่หนึ่งดูสวยงาม สร้างอยู่ใจกลางบึงค่ะ และที่นี่ก็ปลูกบัวในบึงด้วย ซึ่งก็นานๆจะได้เห็นดอกบัวเกิดที่ประเทศอังกฤษค่ะ ช่วงนี้เป็นช่วงจะหน้าร้อน ก็เลยมีดอกไม้บานสะพรั่งเต็มสวนให้เราชื่นชมค่ะ สวนก็สวยงามมากๆค่ะ เดินชมถ่ายรูปกันเพลินเลยทีเดียว ดูความอลังการกันนะคะ ซึ่ง castle นี้สร้างขึ้นโดยเซอร์โรเจอร์ฟิชเนสในปี 1441 ค่ะ แต่ว่าท่านเสียในปี 1449 ซึ่งก็สร้างไม่เสร็จ ลูกชายก็เลยดำเนินการสร้างต่อจนเสร็จค่ะ ซึ่งก็เป็นปราสาทแล้วก็ตึกโบราณที่สร้างจากอิฐที่เก่าแก่แห่งหนึ่งของประเทศอังกฤษค่ะ สร้างจากดินเหนียวที่นำมาจากท้องถิ่นนี่แหละค่ะ ซึ่งก็สวยงามมากๆ เราจะสังเกตเห็นปล่องไฟนะคะ สมัยก่อนคนโบราณก็จะเป็นเตาผิงที่ใช้ทำความอบอุ่นในช่วงฤดูหนาวอะค่ะ ก็สวยงามไปอีกแบบหนึ่ง ในสวนก็มีงานแสดงศิลปะที่งดงามเพลินตาไปอีกอย่างหนึ่งด้วยค่ะ เราก็ถ่ายรูปกันเพลินเลยทีเดียว เดินชมสวนก็สวยละลานตาแล้วค่ะ เพราะช่วงนี้ดอกไม้บานสะพรั่ง ดอกบัวก็บานสะพรั่งสวยงามจริงๆ มีความรู้สึกเหมือนเราอยู่ที่บ้านที่เมืองไทยเลย พอเห็นดอกบัว พอที่นี่นานๆเราจะได้เห็น และที่นี่วันนี้เราก็มีโอกาสได้เจอศิลปินได้สัมภาษณ์สอบถามผลงานของท่าน ซึ่งก็น่าสนใจมากๆ ท่านได้แสดงผลงานศิลปะอยู่เต็มสวนละลานตาไปหมด ซึ่งก็เราสามารถที่จะซื้อผลงานของท่านได้นะคะ แต่โอ้โห แพงน่าดูค่ะ ขอชื่นชมอย่างเดียวแล้วกันค่ะ ซึ่งก็สวยแปลกตาไปอีกแบบหนึ่งค่ะ และเราก็เป็นคนบ้าถ่ายรูป เห็นอะไรแล้วก็โพสต์แปลกๆ ถ้าจะโพสต์น่ารักสวยๆงามๆอย่างชาวบ้านเขาทำไม่เป็นหรอกค่ะ เราเป็นคนต้องเราชอบตลก เหมาะกับเราที่สุดแล้วค่ะ ก็เพลิดเพลินในการถ่ายรูปเลยทีเดียว ยังไงเพื่อนๆก็มาชมดูนะคะ ว่าปราสาทเนี้ยสวยงามขนาดไหน ซึ่งที่นี่เขารับจัดงานเลี้ยงด้วยนะคะ บางทีถ้าใครอยากจัดงานแต่งงานก็มาแต่งที่นี่ได้นะคะ ดูโรแมนติกมากๆเลยค่ะ เป็นเจ้าหญิงเป็นหนึ่งวันเชียวนะ และต้นไม้ก็โอ้โห ใหญ่โตมากๆ เรามีความสนุกสนาน นึกถึงสมัยเด็กๆ เล่นซ่อนแอบน่าสนุกมากๆ ดูสิคะว่าโต ต้นไม้ตัวโตต้นโตขนาดไหน ดูไซส์ยายจุ๊บกับต้นไม้ค่ะยายจุ๊บเหมือนมดเลยทีเดียว แล้วก็ชื่นชมบรรยากาศปราสาทต่อเลยนะคะ สวยงามจริงๆค่ะ อยากอยู่ที่นี่อีกนานๆ แต่ก็มีอีกหลายที่ที่เราอยากเที่ยวค่ะ เราเป็นคนที่ ค่อนข้างจะไปที่ไหนแล้วเราพยายามจะไปเที่ยวหลายๆที่ให้คุ้มค่ากับการเดินทางค่ะ เป็นคนบ้าเที่ยว ยังไงเพื่อนๆก็ตามยายจุ๊บมานะคะ